สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด สวัสดียามค่ำนะคะ
สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอ มาเจอ
อะไรล่ะตาอ้วน ตุตุเหรอ
มันเหมือน อ๋อข่าวเรากินขาหมูนี่หว่า อ่ะ ก็มีข่าวดีนะทุกท่านนะครับ มีข่าวดีมาถึงฮะ หลังอันนี้น่าจะผมซื้อเองนะทุกท่านคนบ้าเห็ดบอกให้ซื้อ ส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของที่ผมสั่งซื้อมาสองอย่าง ของที่ผมสั่งซื้อมาทุกท่านอ่ะก็ขออนุญาตนะฮะแจ้งข่าวดีนะทุกท่าน อันนี้เป็นของที่คนบ้าเห็ดบอกให้ผมสั่งมานะทุกท่าน เนื่องจากเมื่อวานมีอาการปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อครับขออนุญาตแกะนะทุกท่าน อันนี้กี่บาทนะนี่
ไม่รู้อ่ะ
ค่อยจ่ายเงินไปกี่บาทนะ อย่าบอกนะกระป๋องเดียวเองกระจิงเดียวเองตั้งแพง
ก็เราบอกเธอแล้วว่ากระป๋องเดียว เธอไม่เชื่อเราเห็นไหมน่ะ
โอ้
แพงมากเลยเป็นร้อยนู่นน่ะ
อันนี้คือยาหม่องนะทุกท่านนี่ยาหม่อง
เขาบอกในนั้นว่า3 กระปุกอ่ะ
นะ ยาหม่องตราวัดโพนะพี่น้องเอ้ยซึ่งตอนที่ผมจะจิ้มไปใน Lazada เนี่ย
ไม่เชื่อเรา
มันขึ้นเรียงกันว่า3กระปุก ผมก็คิดว่า3อัน จิ้มไปรู้สึกว่าเกือบ100นะ รวมส่งนะเกือบ100 บาท ผมก็ใจว่า3กระปุกคุ้มอยู่100 บาทก็คุ้ม พอส่งมาถึงกระปุกเดียวอ่ะก็ดีกว่าเขาไม่ส่งมาให้นะดีกว่าเขาส่งก้อนหินมาให้ เอาไว้ใช้งานนะ เป็นยาหม่องนะท่านเวลาเราปวดเมื่อยอะไรก็ทาถูทาถู
ทำไมมันร้อนมั้ง
ไม่มียาหม่องกระปุกเดียวนี่ก็เดี๋ยวก็ทาถูทาถูเดี๋ยวก็หมดนะท่านเอามาลังที่สองนะของอันที่สองนะ อันนี้มีเสียงก็แค่คล้ายๆน็อตนะผมสั่งน็อตไปนะก็อย่างที่ผมบอกเนาะน็อตรอบก่อนที่ผมสั่งไปเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ย800 กว่าบาทนะ แล้วก็มีรอบนี้อีกกี่บาทไม่รู้เมื่อกี้เดี๋ยวค่อยไปบวกกันนะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านฝากเงินมาให้ผมซื้อน็อตอยู่นะท่านเดี๋ยวผมก็จะทำรายการเขียนเข้าไปในรายการใช้จ่ายในตรงนั้นแหละเดี๋ยวค่อยเขียน อันนี้เนี่ยผมสั่งของออนไลน์เนี่ยมันจะไม่มีบิลนะเดี๋ยวผมจะเขียนบิลขึ้นมาเองนะตามราคาที่ผมสั่งไปนั่นแหละนะทุกท่านนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นน็อตนะทุกท่านนะน็อตยิงไม้ฝาหรือว่ายิงอะไรต่างๆนะทุกท่าน อันนี้เป็นน็อตยาวนะที่ผมสั่งมาตัวนี้น็อตยาว ซึ่งน็อตยาวเนี่ยเราจะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเรายิง ไอ้นี่นะท่านนี่ เป็นน็อตยาวนะน็อตยาวรู้สึกว่า3 เซน เกือบ3 เซน4 เซนนะทุกท่านยาว แบบน็อตยาวนะเป็นน็อตยิงไม้ฝายาวนะทุกท่าน นะแบบยาวนะฮะผมสั่งเอาน่าจะ100 ตัวมันเขียนบอกว่า100 ตัว สาเหตุที่ผมสั่งน็อตยาวสำหรับยิงไม้ฝาเนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เป็นเพราะว่าเวลาเรายิง เขาเรียกอะไรนะ กรอบเขาเรียกว่าบัวสำหรับครอบเสา เวลาเรายิงบัวสำหรับครอบเสาเนี่ยมันต้องใช้น็อตยาวเพราะมันต้องยิงเจาะทะลุไม้ฝา2 แผ่น นะครับมันถึงจะเข้าไปถึงเนื้อเหล็กนะเราต้องเจาะทะลุ2 แผ่นนะ อันนี้ผมคิดเผื่อไว้ ในช่วงที่บ้านใกล้จะเสร็จมันต้องได้ใช้น็อตยาวแบบนี้ นะยาวประมาณสัก 2-3 เซนนะเพื่อให้มันเจาะทะลุไม้ฝา2 แผ่นได้ นะครับ รวมตัวที่เราเจาะไปก็เป็น3 แผ่นนะมันเจาะทะลุ3 แผ่นได้ นะครับ ตอนนี้น็อตยิงไม้ฝาเจาะทะลุไม้ฝา 2-3 แผ่นได้นะ เอาไว้ใช้ต่อเมื่อเวลาเราติดบัวตรงเสา นะมันเจอปัญหาก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้องใช้น็อตยาวเราก็เลยเอาน็อตที่มันมีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางตัวก็น็อตสีอีกสีหนึ่งบางตัวก็อีกสีหนึ่งเราก็ใช้ไป มั่วๆไป มีบ้านของลุงเลื่อนที่ผมใช้เป็นระบบ นะบ้านของน้องกิฟเนี่ยยังใช้น็อตยิงสังกะสียิงเอาเท่าที่มี เพราะว่าไม่ได้เตรียมเอาไว้มีของลุงเลื่อนที่ผมเตรียมเอาไว้นะ แล้วก็บ้านต่อมาก็จะเป็นบ้านของลุงศาสตร์แล้วก็เจรีนี่แหละผมซื้อมาเตรียมเอาไว้ มันต้องใช้นะฮะ พอถึงเวลาแล้วมันหาซื้อยากน็อตยาวนะ มันไม่ค่อยมีทุกท่านถึงมีมันก็แพงมาก นะอ่ะต่อมาเป็นน็อตอะไรอีกนะอันนี้ก็เป็นลังน็อตเหมือนกัน นะครับขออนุญาตแกะนะ เป็นน็อตดำหรือเปล่าไม่แน่ใจ รู้สึกว่า1 กิโลนะ ถุงละกิโลผมสั่งซื้อมา อันนี้1 กิโล ไม่รู้มันถึงโลหรือเปล่าเนี่ยเห็น มันโฆษณาว่า1 กิโล อ่ะน็อตดำอย่างที่ผมพูดจริงๆนะท่านก็คือ น็อตดำ1 กิโล นะครับ1 กิโลน่าจะกี่ตัวไม่รู้แหละเขาชั่งกิโลขาย เป็นน็อตดำเอาไว้ยิง พวกไม้กรอบวงกบประตูหรือว่าบานประตูนะท่าน เพราะบานประตูเนี่ยมันต้องใช้น็อตดำแบบนี้ใช้น็อตอย่างอื่นได้ไหม ได้แต่มันไม่ทนนะท่านเรา หัวเกลียวมันจะกรูดเวลาเรายิงเข้าไปในเนื้อไม้ นะครับอันนี้จะเป็นน็อตดำนะฮะนี่ น็อตดำแบบนี้นะผมเลือกขนาดพอดี นะไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้สั้นมาก ครับ อันนี้น่าจะใช้ได้ หลายบ้านนะ เพราะว่าผมสั่งไปรอบบ้านของน้องกิฟนะ ผมสั่งไปแค่100ตัวเอง อันนี้เนี่ย1 กิโล น่าจะประมาณ1,000กว่าตัวนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะ1 กิโลส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่1,000ตัวนะครับ ก็น่าจะใช้ได้หลายหลังอยู่นะครับ อันนี้ก็สั่งทีเดียวก็ใช้ได้ยาวๆไปเลย เอามันก็มีน็อตบางตัวนะที่มันเหลือจากบ้านน้องกิฟที่ผมสั่งนะ
หลง อย่าไปนี่น้องน้อยเด้อ
อันไหนมันขาดผมก็สั่งเพิ่มนะท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะประหยัดต้นทุนไปเยอะนะ มันอาจจะดูแบบค่าใช้จ่ายเยอะ แต่ว่าเราสั่งทีเดียวเนี่ยมันจบเลยไงนะครับ <coughs> มีน็อตไม้ฝา น็อตยิงไม้ฝาเนี่ยผมสั่งมาน้อย ผมสั่งรอบก่อนรู้สึกว่า200ตัวนี่แหละ แล้วก็บวกตัวนี้ก็ตัวยาวนี่อีก100ตัวก็เป็น300ตัวก็ต้องได้สั่งเพิ่มอีก เดี๋ยวจะสั่ง1,000ตัวนะทีนี้ หรือไม่ก็1 กิโล มันไม่มีขาย1 กิโลน็อตยิงไม้ฝานะ ผมก็เลยสั่งทีละ100 200ตัว อ่ะ ก็ขออนุญาตแกะกล่องนี้นะ จากผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมานะท่านไม่ประสงค์ออกนามเนาะ ขออนุญาตนะฮะ แกะนะพี่น้องเอ้ย มันคืออะไรทุกท่าน <laughs> มันคือคุ้นๆนะ โอ้ นี่ มันคือปรารถนา โอ้โห โอ้ มันคือกาแฟทุกท่าน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กาแฟชงดื่มนะครับ อันนี้ก็เป็นโกโก้นะทุกท่าน โกโก้ช็อกโกแลตใช่ไหม น่าจะใช่นะ อันนี้โกโก้นะ โกโก้ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโกโก้พลัส ตราปรารถนานะฮะ ใน1ซองนี่รู้สึกว่ามี50ใน1ถุงนี่มี50ซองนะท่าน อันนี้มันคือกาแฟ โอ้เราไม่โฆษณาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันผิดนะท่าน เอาเป็นว่ากินแล้วก็ดูดีขึ้นนะ ผมไม่กินกาแฟนะทุกท่าน แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กาแฟอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองกินดู
โกโก้เหรอตา
นะครับ ฮะ
ตาอ้วน
โกโก้
นะ
ค่อยกินได้โกโก้ ส่วนกาแฟเนี่ยค่อยจะลองกินดู เพราะว่ามันเป็นกาแฟที่กินแล้วทำให้เราตัวผอมลง <laughs> เดี๋ยวจะลองกินดูนะท่าน เอาไม่รู้ว่าทางหน้างานเขาจะชอบไหม เราลองเอาไปให้เขาชิมดู ถ้าเขาชอบเขากินก็
เขาไม่กิน
กิน
เขากินเบอร์ดี้
เขากินเบอร์ดี้เหรอ
จะถามค่อยนี่
ลองเอาไปดูก่อน ถ้าเขากินก็แบ่งไปหน้างาน ถ้าเขาไม่กินผมก็กินเอง <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่าถ้าเกิด อยากเอาไปหน้างานวันละกี่ซองก็แล้วแต่ เราไม่ต้องเอาไปหมด ถ้าเอาไปหมดเดี๋ยวชาวบ้านเขามาขอกินหมด เอาไปทีละเท่าที่มันจำเป็นนะทุกท่านนะครับ เรามีกี่คนเราก็ให้กินคนละสองซองนะครับ ต่อวันนะ ไม่ให้กินเกินนั้น ต่อวันให้กินคนละสองซอง เช้าหนึ่ง เที่ยงหนึ่งนะฮะ จบ ตอนเย็นไม่ต้องกิน เดี๋ยวนอนไม่หลับ อ่ะ โอเคครับผม ก็ขออนุญาตนะฮะ <coughs> อย่าล้มอีกนะ กราบขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ ท่านนี้มากๆ ที่เมตตานะครับ ส่งกาแฟนะมาให้ แล้วก็โกโก้มาให้นะ ผมก็จะลองทานดูนะ ก็ขออวยพรให้ท่านนะ มีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับ รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปอีกนะ เป็นท่านเดียวกันนะ ที่สนับสนุนมอบเงินให้ซื้อน็อตนะ ทุกท่าน เป็นท่านเดียวกันนะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะหุ่นดีขึ้นแล้ว <laughs> รอดูนะทุกท่าน กราบขอบพระคุณมากๆ ครับ เป็นข่าวดีก่อนเข้านอนครับผม